กี่ปีดีกว่าพี่อ้อมกี่ปีแล้ว
อายุเหรอ
ไม่ใช่2 ปีสัก2 ปีหน่อยๆได้นะ2 ปีกว่าๆค่ะ
นานไหมคะสำหรับพี่อ้อมที่พอกลับมาเล่นละคร2 ปีกว่า
ก็นานเหมือนกันนะแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่านานเพราะว่าตอนที่เราไม่ได้เล่นมันก็มีกิจกรรมทำก็สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอได้กลับมาเล่นก็สนุกแน่สนุกแน่ๆอยากกลับมาเล่นด้วยตอนนี้คันแล้ว
ทำไมถึงตัดสินใจรับภาพอาถรรพ์คะพี่อ้อม
เออ ก็อ่านบทแล้วชอบมากพี่บอยก็บอกว่า มันต้องหน้าแล้วต้องเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ บอกว่าเออน่าจะใช่
ร้ายยังไงบ้างคะพี่อ้อม
ก็ เออเป็นกมลสันดาน <laughs> คือแบบว่าเราก็เป็นคนแบบนี้ character ของเราคือแบบเราเกิดมาถูกเลี้ยงมาแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะ เห็นว่าเราก็ไม่ได้ร้ายแต่ว่ามันก็คือเป็นเรื่องปกติที่ทำกันที่พ่อก็คืออาหนิงก็เราถูกเลี้ยงมาแบบนี้ใครทำไม่ดีก็เอาไปฆ่าเอาไปขังมันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ยากสำหรับพี่อ้อมร้าย
ก็ไม่ผิด ฮะไม่ยาก
เคย
<laughs> เล่นเป็นตัวเอง
ๆเออเออ
อืม
เออใช่ไหม
เรื่องนี้ต้องใส่ชุดไทยด้วย
หนักหนักค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นชุดออกสื่อค่ะ
อ๋อ
ก็5 โลเฉพาะสบาย
อ่า
ก็จะเห็นว่าวันนี้เรียบร้อยมากเป็นพิเศษจะไปไหนจะมีแบบว่านางสนองมีคนถือเพราะว่าถ้าปล่อยปุ๊บก็จะหงายไปนิดนึงเพราะว่า
นี่ไงมีคนถืออยู่
ต้องมีคนถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นในละครเขาก็จะทำให้มันเบากว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ข้อสนิมไหมคะอันนี้ถือว่า
เออก็เคาะเหมือนกันนะแต่ว่าแบบพอเราไม่ได้เล่นนานๆมันก็อยากเล่นน่ะมันก็แบบว่าคันเนาะอยากเล่นนะเอาคนนี้เขาไม่คันหรอกเขาเล่นตลอด
เขาเล่นตลอด
ครับอืม
เราก็อยากเล่นอยากแบบปล่อยพลังอะไรแบบเนี้ยเออก็
พี่ป้องเป็นไงบ้าง เอามาพี่ป้อง
ครับ
ดีกว่าหนังละครผี
เบลกับน้องเชอเบลอีก
ก็จริงๆเป็นนางเอกผมทั้งคู่เลยกับพี่อ้อมก็ตั้งแต่สมัยพรุ่งนี้ก็รักเธอ
อ่ะ เอาถูก
ที่ใครกำกับนะ
คุณตะกนเกียรติ
คุณกลเกียรติกำกับเองกับน้องเชเบลก็สดๆร้อนๆเลยดอกโศกนะก็ดีใจครับคือได้ร่วมงานกับ
ค่ะ นางเอกสาวสวยสองคน
นักแสดง ทั้งคู่เลยคือเหมือนเราเคยทำงานด้วยกันมาแล้วก็ค่อนข้างจะรู้ทางรู้จังหวะกันดีครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ง่ายสำหรับพี่ป้องเพราะว่าเจ้าชู้
อืม
อื มีภรรยาหลายคนนะคะพี่ป้อง
ไม่ไหนวะเนี่ย
เออ
ครับไม่
ไม่โพลีพลัสค่ะ
เอาพลิพัทว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกันของคนโบราณที่อาจจะมีภรรยาหนึ่งสองสามเป็นเรื่องปกติของคนโบราณ
อ๋อ
อ่า
แต่
แล้ว
แต่
ทำไมปัจจุบันได้ไหมคะ
ปัจจุบันล่ะคะพี่
ยังยึดถืออยู่ใช่ไหมพี่ป้อง
อะไรเนี่ยก็คือเหมือนกับเหมือน
ปัจจุบันป้องเปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาอิสลามใช่ไหมคะ
ก็เหมือนที่ นี่เนี่ยยัง
อ๋อยัง
ไม่ก็คืออย่างที่ย่อมบอกว่าสมัยก่อนใครทำผิดก็พาไปฆ่าทิ้งอะไรก็เป็นเรื่องปกติอันนี้เหมือนกันคือมีภรรยาก็อาจจะ
เป็นเรื่องปกติ
มีหนึ่งมีสองปกติแต่พอในภพปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้แล้วก็เป็นปกติคือจริงๆก็เป็นชายหนุ่มคนหนึ่งก็ที่ใช้ชีวิตตามประเพณีปกติ
อ่าผิดผิดผิด ค่ะ
ไม่ได้ยากยากสำหรับพี่ป้อง
อ่า
ก็ยากตรงพีเรียดเพราะว่าไม่เคยเล่นพีเรียดขนาดนี้มาก่อนแล้วก็
โอ้เขาไม่เคยเล่นเหรอ
แบบบทไทยยังไม่เคยเต็มที่ก็แบบว่าสมัยแบบว่าร5ร6ที่แบบไม่เยอะแล้วขนาดนี้ไม่เคยแล้วก็ภาษาพูดบทอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ๋อเหรอเหรอ เออ ไม่เคย เออนิดนึงนะ
คงจะยากเพราะปกติพูดก็รู้เรื่องใช่ก็ต้องแบบ
พูดเร็วพูดเร็วพูดรู้เรื่องแต่พูดเร็วนิดนึง
จะ เห็นอาจารย์ว่าแบบอย่างคำว่าเนี่ยหรืออะไรที่แบบ โบราณห้ามพูด
ดอกหรือดอกหรือ
อะไรอย่างเงี้ยคือต้องปรับพอสมควร
ค่ะ
ครับ
เชเบ
เชเบลว่างประกบพี่สองคนค่ะรุ่นใหญ่เลย
ล
รุ่นใหญ่ตรง
เกรงเกรงเกรงพี่
เออ
เกรงพี่อ้อมตั้งแต่เห็นรูปภาพ fitting แล้วแบบโหของเขามาแรงมากแบบ อยู่แบบขรึมมากอะยืนแบบนิ่งๆจ้องอย่างเงี้ยหนูแบบ คือ
ทุกคนคิดแบบนี้ค่ะแต่จริงๆไม่ใช่สบายหนัก <laughs> นึกว่า in character
ก็คือแบบคิดเลยคิดในใจว่าเออถ้าเกิดมีภาพแบบนี้ติดอยู่บนฝาผนังภาพเราใหญ่ๆตัวเท่าคนอย่างเงี้ยแบบ
เออ
ก็อยู่ไม่สุขอะแบบอยู่ไม่สุขแล้วเราต้องมาในเรื่องก็คือเราต้องมาอยู่กับเขาด้วยแล้วเขาก็จะแบบบางทีเขาแบบก็จะออกมาจากภาพอย่างเงี้ย
เขาเป็นบรรพบุรุษเราด้วย
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เรายังต้องเศร้าต้องโศกเหมือนก่อนๆไหม
เออในอดีตค่ะในอดีตก็คือเหมือนแบบพี่ป้องภรรยาเยอะเราก็จะต้อง สู้รบปรบมือกับหลายคนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ แต่ส่วนมากบทร้องไห้ยังไม่น่ากลัวเท่ากับ พูดพูดเขาเรียกว่าพูดไทยแบบจริงๆอะค่ะที่แบบโบราณนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีให้ฟังด้วยถึงมีก็เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะใช้ถูกหรือเปล่า
แล้วมันเป็นหนังละครผีด้วย
ใช่ค่ะ ละครผีไม่ค่อยเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะก็ไม่ค่อยกลัวอยู่แล้วแต่ว่า ส่วนมากจะกลัวเรื่องคำศัพท์หรือว่าอะไรอย่างงี้มากกว่าความชัดถ้อยชัดคำของคนโบราณมันเยอะกว่าสมัยนี้ด้วยค่ะ
เรียกว่าต้องทำการบ้านเยอะ
เยอะมากค่ะแล้วก็ทั้ง character ปัจจุบันก็จะเป็นคนละแนวกับอดีตเลยค่ะซึ่งจะเป็นผู้หญิง working woman มั่นใจแล้วก็พูดจาฉะฉานรวดเร็วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบสู้หน่อยอะไม่เหมือนแบบดอกโศกที่เคยเล่นมาก็คือจะแบบแนวเถียงกับพระเอกหน่อยค่ะ
เรียบร้อย
เกรงไหมคะต้องมาร่วมงานกับพี่อ้อม
อ้าวทำไมต้องต้องคนเดียวล่ะ
พี่ระดับ
<laughs> ระดับพี่อ้อม
ปูชนียบุคคล
โอ๊ย
โอ้ย
เดี๋ยว
ก็เกรงค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้แอบไปดูหนังเก่าๆของพี่อ้อมที่เขาเคยเล่นมา
แล้วก็ยุคไหนเนี่ย
ละครละคร
อ๋อขวัญมาวินเหรอ
มีดาวมีหลายเรื่องอยู่ค่ะแบบหลายเรื่องมากมี คือเหมือนแบบไป search ในเน็ตแล้วเหมือนเขาเอาหนังเก่าอะไรเงี้ยหลายๆมาดูก็แบบมาดูพี่อ้อมแบบเรื่องแรกๆเขาเล่นขนาดนี้แล้วปัจจุบันเขาฝีมือไปไกลแล้ว ใช
เดบิวต์กับ่พี่อ้อม
คะ
งานละครอย่างนี้น้องนาวาว่าไงบ้าง
น้องนวาโอเคค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะพามากองด้วย
น้องโอเคหรือแม่โอเค
น้องโอเค ขับไล่แม่ตลอด
เลิกกองกลับไปหาน้องนาวา
ก็ไม่นะเราเพราะว่าในกองนี้เนี่ยเรามีคุณพ่อและคุณแม่อยู่ผู้กำกับเราก็พี่หนุ่มเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วคือเรารู้กัน
ทุกคนจะรีบกลับบ้าน
ซินดี้ก็ไม่นะเราก็ทำงานเราคือทุกคนอยากทำงานให้มันแบบสนุกแล้วก็ดีแล้วก็กลับไปเราก็ไหนๆจากลูกมาแล้วเราก็ต้องลุยเต็มที่อย่าให้เสียเวลา พอทำงานเสร็จปุ๊บกลับไปเราก็ใช้เวลากับลูกให้เต็มที่มันมีไฟอีกแบบหนึ่ง
นาวาโอเคแล้วสามีล่ะคะโอเคไหม
สามีโอเคเพราะสามีบอกว่าอยู่บ้านมากๆเบื่อ <laughs> ให้ออกไปทำงานได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะเป็นคน hyper อยู่บ้านอย่างเดียวเขาก็จะต้องโดนจ้ำจี้จ้ำไชเยอะเขาก็ออกไปเถอะออกไปเถอะวันนี้ก็ออกไปนะออกไปมีความสุขนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามีความสุขแล้วใช่ไหมได้ออกจากบ้านมาทำงานบอกมีแล้ว
งั้นถ้าแสดงว่าวันไหนที่ฉากไม่เยอะมากก็อาจจะมีสิทธิ์เอาน้องนาวามาที่
มีก็เดี๋ยวทีมงานก็บ่นอยากเจอกันแล้วเดี๋ยวจะพามาเยี่ยม ทั้งอันดาทั้งนาวาทั้งเอเดนด้วยลูกของซินดี้เป็นล็อตเดียวกันล็อตเดียวกัน
ไปฝากละครนิดนึงค่ะ
อ่ะพี่ป้องฝากค่ะ
อ้าวเหมือนกันแหละครับก็ภาพอาถรรพ์นะครับเรียกว่าทีมงานคุณภาพเลยนะฮะทั้งพี่อ้อมเทเบลผมและนักแสดงอีกครับข้างพี่หนุ่มกำกับเหมือนเดิมนะฮะก็ฝากชมกันด้วยเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ